ศาสนาธรรมะให้ฟัง <c oughs> เรื่องธรรมะก็ไม่ใช่อึดใ่เราฟังกันมาแล้วมากมายาจะลืมก็ได้ก็ธรรมะไมีอยู่ใกล้ตัวไม่อยู่ไกลฟังไปฟังมาก็ลืมเสีย เลยลืมคิดลืมนึกถึงเรื่องธรรมะธรรมะธรรมะในที่นี้ธรรมะคือของเป็นอยู่มีอยู่มีของกล้กๆนิดเดียวเป็นอยู่อย่างนั้นมีอย่างนั้นเรียกว่าธรรมะคำว่าเห็นธรรมะที่เห็นตามของเป็นเป็นเองนั่นเองมันเป็นอยู่อย่างไร ให้เข้าใจตามจ็นอยู่อย่างนั้นเรียกว่าเห็นสภาพของธรรมะอันตรงนี้ละเป็นของยากเพราะคนเราเนะี่ยเห็นอะไรดูอะไรกจะดูใหม่เรื่อยไปของเก่าเลยลืมเสียมันก็เลยไม่ชัดไม่เจนงสินงหากันเถอหาธรรมะหาสักอะไรก็หาเถอ ถ้าไม่เห็นสภาพตามเป็นจริงแล้วเพราะไม่เห็นธรรมะอยู่ดีๆนั่นเอง <c oughs> ธรรมะให้เข้าใจว่าของเป็นอยู่มีอยู่เรียกว่าธรรมะนอย่างที่เราเห็นธรรมะความเกิดก็เป็นอยู่ความแก่ก็เป็นอยู่มีอยู่ ความตายก็เป็นอยู่มีอยู่แต่ไม่อยากดูตัวคนเราไม่อยากดูธรรมะมีมอยู่ในตัวของเราแต่ตัวของเราไม่อยากดูธรรมะเลยไม่เห็นธรรมะอาการที่ไม่เห็นมากก็คือความไม่พอใจไม่เลื่อมใสไม่ยินดีกับของที่มีอยู่เป็นอยู่นั่นเอง ท่านหากเราพอใจเรื่อมใสยินดีในธรรมะที่มีอยู่ที่เป็นอยู่นี้แล้วพิจารณาลงไปถึะความชัดความเจนแจงแจงขึ้นมาภายในใจหาอะไรเสียบไม่ได้แล้วพิจารณาอื่นเลยไม่อยากพิจารณาคือนั้นท่านผู้พิจารณาธรรมะ อย่างที่จะหนาวขั้นอยู่ตลอดเวลาขอให้ตั้งศรัทธาเรื่องใจพอใจดีอย่างยิ่งในธรรมะนั้นๆนที่มีอยู่ในตัวของเราก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งที่จะอธิบายนี้คือเรียกว่าธรรมะอันหนึง่ง นอกจากธรรมะหลายอย่างแล้วธรรมะอันหนึ่งซึ่งจะอธิบายทีน่นี้อธิบายเรียวขันหาคือดวงเราเนี่ยไม่อื่นใท่ไหร่วงเราทั้งหมดเรียวขันหาลูกเขาเปนตัว่ในวงเหล่านี้นเนทนาคือส่านสุขส่วนทุกข์ก็มีในตัวงเหล่านี้น หรือไม่สุขไม่ทุกข์กัตัวอยู่ในตัวของเรานี่สัญญาคือควรจดจำไม้มั่นนั่นนี้ดังกล่าวเรียกว่าสัญญา,ญญาต,ตั้งฐานคือความกลุ่มกวแต่งอินญ,ญาคือความรู้รู้สึกมีห่าเ้ะเนี่ยที่จะอธิบายในวันนี้ นีในตัวงเรานี่ทั้งหมดแล้วอย่าไปพิจารณาอื่นใดน,น้องเขาในตัวงของเราหนี้พิจารณาในตัวงของเรานี้นี่ในตัวงของเรานี้ครบบริบูรณ์แล้วทั้งห้าอย่างนี้แต่เราไม่ได้พิจารณาเหตุนั้นจึงจะอธิบายให้พิจารณา <c oughs> ลูกเราจะพิจารณาโดยอาการ ของปฏิคูลโถโคก็มีความมัดทุกจ่งทุประการในตัวของเราเมื่อใครไหลออกมาจากร่างกายเป็นของปฏิกูลนะเหล่าเป็นของปฏิกูแเราก็เป็นของเราก็เห็นตัวของปฏิกูลเป็นค่อยอาบน้ําชำระกายเน่าเสื่อตลอดเวลาอันนี้เรียกว่าการเน่า แต่ตัวของเราไม่ตายคืนคืนไหลยออกมาน,นั่นเองของเขาก็จบที่ภาษาเขาเรียกว่าขี่ใครคือมันใครมันยังชั่วนิดหน่อยเรียกขี่ใสมันไม่ใช่ขี่แต่แค่มันเป็นใครพอใครนิดหน่อยมันเหม็นสาเหม็นโขมก็มีแล้วในตัวเรามีคอหมด ที่มูกน้ำลายที่หูมูลตาดูว่าเดีจะเป็นขี้ทางนั้นแต่มันพูดยากหน่อยไม่อยากจะพูดคนเราไม่เลยพูดบอกมูลตาใช่ไหมที่จริงคือขี้ตาเนี่ยที่มันถ่ายทอดออกมานะเรียกว่าขี้นั่นเนี่ย เรได้ถ่ายทอดเอาไว้จากของผีงมาเรียกของอะไของเดิมมาเรียกว่าเป็นขี้ทางนั้นเนี่ยอย่างเราเรียกของเศษของเหลือก,ก็เรียกขี้ขึ้นขี้กบอย่างเี้ยหรือขี้กากขระเพ้าอย่างเี้เรียกว่าขี้ทานั้นเนี่ยตรงเราเรก็จบ ไหลออากมาขี่ไหลออกมาทั่วทั้งหมดทั้งตัวเรียกว่าขี่อันนี้ก็เป็นธรรมพิจารณาเห็นเป็นธรรมไม่จริงแล้วไม่ปกติอพูดตามไม่จริงเลยจะ <c oughs> พิจารณาเป็นอสุภา <c oughs> เรียกว่าพิจารณาโดยการของปฏิปุส <c oughs> พยานาเป็นธาตุทัาทนก็เรียกว่าธาตุติดน้ำไปลงก็เป็นธาตุสี่ทั้งหมดตัวของเราที่เป็นก้อนนั่งอยู่ตรงมุมมือมืออันนี้เรียกว่าเป็นก้อนดีก้อนนไม่เรียกหญิงเรียกชายสมมติที่เรียกว่าหญิงไ่าชายเนี่ถ้าเกิดขึ้นมาเรียกตรงนี้เฉยยังไง ที่จริงนคือกาอถ่าเหมือนกันว่าธาตุสี่ท,ทั้งนั้นตั้งอยู่ตรงงงได้ไหมในเรื่องเรื่องเรื่องในธาตุสี่น,นั้นน,นี่ก็เป็นธรรมอันหนึ่งเรียกว่าธรรมธาตุหรือเห็นเป็นอน,นิจจังของเมตเทียงเห็นเป็นทุก เป็นทนอยู่ไม่ได้เห็นใบหน้าตา,ขาตเขาไม่ใช่ตนไม่ใช่ตัวนี่ก็เป็นธรรมพูดอันเดียวนี่แหละพูดตัวของเราเนี่ยอันเดียวอันเดียวนี่แหลยพูดทั้งห้าสี่น้ำพระองค์อันเดียวนี่แหยอันเดียวฟาดวิญญาณอันเดียวนี่แหละ มันเป็นธรรมแต่ละอย่างยอย่างพูดขันห่าก็เรียกตัวของเรานี่แหล้วจะเอาในอีกธรรมะมีในตัวของเราแล้วความเชื่อมัน่นของเราเท่านั้นอะว่าโอ,โอ้เรามีธรรมแล้วนี่ตัวของเราเป็นธรรมทั้งหมดแล้วนี่เชื่อมันนนน่นจะพิจนารณาลงไปสิ่งพิจารณาธาตุสี่น้ำไปลงกัตพิจนารณาใส่พิจนารณา เป็นขันติยานาลางไปอสุภาษิตกูมาิยานาลางไปนีว่าลูกขันลูกข,ขันเป็นก้อนทุกข์เกิดขึ้นมาแล้ทุกข์แสนลำบากแต่เราไม่เชื่อความทุกข์ของเราทำนั้นทุกข์ก็หายยามาทานนี่ก็หายไป มันเจ็บไข้ได้สวยมันนั่งเหนื่อยกันลุกขึ้นไปแล้วก็หายไปเดินไปมันเดินเหนื่อยก็นัน่งนั่งเหนื่อยก็น,นอนอันนี้มันบังทุกข์ไม่เกิดไม่พิมไม่เห็นทุกข์คนเราไม่เห็นทุกข์ก็ไม่เห็นธรรมเห็นทุกข์อะไรชี้ว่าเห็นธรรม เรียนนี้ยบทอีอย่างนี้คุกไม่เกิดคุกไม่เกิดก็เลยมไม่เห็นทาอันนี้พิจารณาตัวขันที่รูปขันพิจารณาไปเถอะอันนี้กกนนอธิบายเล็กเล็กน้อยแยกกัไปอธิบายไปมากมายล้วนหลาย อธิบายควันคามคือรูกันงมีจบ,ม,จบมีจริงถ้าหากคนเห็นชัดเห็นเจงเจนเระาสงแล้วนิ่พิจนาได้ชัดเจนลงไปอันนี้พันหน้วเวทนาคือความทุกข์ความทุกข์รู้กเสขา Uc, ทุกข์คือทุกข์พิจารณาทุกข์ปอย่างอธิบาย yes. ไปแล้วเนี่ยเรื่องการเจ็บการปวดอยู่ดีสบายต่างๆนานาต่างๆมีพิจารณาถึงก้อนทุกข์ตัวก้อนอันนีอตัวนี้มืวหัยก็หายแดดร้อนน่นไหวเดือดร้อนนี่ เย็นร้อนอ่อนแข็งสะรัดทุกอย่างเรื่องทุกเรื่องล้วนเลยทุกนั้นคนเราอยากจะได้เด็กสุขมันทุกแล้วไม่อยากพูดถึงเลยแต่หากว่ามันทุกอยู่นั่นเน่ไม่ทุกไม่พูดถึงจะทุกเลยนะอะไรวุ่นวี่ไว้เดือดร้อนอะไรยทุกจริงจริงลืมไปจะพูดถึงทุกเราจตลือไปเชะ ทาจะมีจริงอังจงชุบขเวทนาและมีน้อยที่สุดถ้าไม่เห็นทุกมันก็มีได้สุขมีสุขเล็กนิดอีกหน่อยแล้วกันรับไปหาทุกทนอีกก็ยังมีพอได้าโปรดกฏอยบ้างสุขเวทนา แต่นุเกคาวิทนานี่สิไปหาไหนกันไม่เกิดคนเราหาไม่ค่อยเจอน้อยนักน้อยหน่าที่จะเป็นโุปเกสาวิทนานี้ปเดี๋ยวประดาวจเปิดไปอีกอะที่เห็นทัดเป็นผู้ที่เข้าสมาบาัติ ที่เข้าสมาธิสมาบัติจิดตรงเป็นกลางที่เฉยนั่นเนยถึงจะเป็นอุเบกขาเด้นา้อก็เห็นบ้างที่เป็นแค่น,นั้นถ้าทำสมาธิไม่ได้แล้วมันไม่เป็นอุเบกขาสักทีคิดส่งโน้นส่งนีองน้อะไรงหลายอย่างหลายเรื่องอดีตอนาคต ั้งนี้อดีตอนาคตอยู่ตราบใไดไม่เป็นนุเบกขาอยู่ขานาดอันนี้เป็นขันหนึ่งละเรียกว่าเวทนาขันสัญญาขันนะครับจดจำสิ่งพระพัดวัตถุทั้งปวง ที่จบจำได้นั่นนี่อะไรต่างเรียกว่าปัญญาสันติมทั้งขาและแันที่ความปรุงความแต่งได้อยากปุงแต่งมานี่สวพัดทุกอย่างทำมาเกิดจะมีกขึ้นเรียกว่าทั้งขาและัน วิญญาณนขันวิญญาณจะมีเป็นของวิญญาณในขันหามันหลายอย่างที่ขันว่าวิญญาณมีปฏิสนธิอุญญาณคืออิญญาณที่ตัวมาเกิดที่แรกนั้นมาเกิดเป็นคนในที่แรกนั้นเรียกวิญญาณปฏิสนธิวิญญาณวิญญาณในขันหาเรียกว่า วิญญาณมันเกิดในเบื้องต้นเกิดความลูกขึงนมาที่แรกนั่นก็หายไปเช่นตาเห็นลูกเห็จแล้วก็วูบหายไปผู้เห็นมันเกิดวิญญาณมันหายไปตัวเส้ญญามาแทนมาจำแล้วสันขานปรุงมาแต่งคิดนีดต่อไปอันนั้นเรียกว่าวิญญาณปัญหา นิญาในขั้นห้าก็ดีไหมพิสูสนที่นิยาก็ดีตัวเดียวน,น่ะไม่ใช่ตัวอื่นแปรคือใจตัวเดียวน,น่ะแต่มันทำหน้าที่สามกันมันทำหน้าที่รับรู้เจ๊กเลยวิญาในขั้นห้ารู้ทีแรกนิดเดียวรู้แล้วหายไปรู้แล้วหายไป กติสนที่อินญ,ญาณนี่คือว่าวินญ,ญาณนำมาเกิดถ้าไม่มีวิญญาณตัวนั้นแล้วมันก็ไม่มาเกิดมันรวมอมมดถึงเรื่องอวิชาจังขานอุปทานรวมมดจิวิญญาณตันนั้นอวิชาก็ตป่นใจตัวนั้น่ะนน อุปทานก็ติร์จใหเท่านั้นกรรมก็ติร์จใหเท่านั้นให้ม,มันเกิดรวมอยู่กับวิญญาณเท่านั้น <c oughs> อันนี้เรียกว่าขันทำไมยังเรียกว่าขันขันคือแต่ว่ากอง แต่ว่าหมดว่าหมแต่ว่ากองเป็นกองอไ้เป็นอาจารย์เป็นอาการเป็นอากองเป็นกองไป,อ,งไปอย่างขันที่เราเรียกขันภายนอกขันเล็กขันใส่น้าําขันใส่เข้าขันใส่อะไรต่างมันมันเป็นขันนั่นเองใน ข้าใจทำไมกระจะกระจายไปเขาเรียกว่าขันมันเขาเรียกว่าขันอันนี้เหมือนกันทช่ไหมกระจายกระจายเป็นหมดเป็นโมเรียกว่าขันสมมติเงียบกันมีหลายอย่างหลายเรื่องเราอธิบายไปหนึ่งอธิบายไปหลายเรื่องหลายอย่างถึงเรื่องใจนี่แหละตัวเดียวนี่แหละเรียกว่าขันเรียกว่า ถ้านายก้าอะไรต่างๆเรียกไปหลายอย่างแต่กะเรียกตัวเดียวนั่นการเรียกตัวเดียวคนเราลืมอยากจะฟังอื่นเรืยอยไปฟังเธอหรือ๋ยวเขาเรียกกันหน้านี้ต่างเขาละพัดเพิ่นไปเลยเลยลืมเรื่เดิมสิ่งที่มันเกิดมันจะเดิมติดใจกันไง เห็นนัสิ่งทั้นปวงมดทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในรอบนี้ล้วนแล้วจตใจเป็นใหญ่ใจเป็นใหญ่ใจถึงธรรมเป็นผู้ถึงธรรมใจเป็นใหญ่ก่สิ่งฟวงมดถ้ามีใจสิ่งฟองมดก็ไม่มีสิ่งนั้นฟวงมดจะเกิดจากใจนั้น อย่างสร้างบ้านั้งเรือ,อ,อนใหญ่ใหญ่โตๆนี่ถ้าใจมีใครไปสัง่งอย่างตนตัวของเราเนี่ยถ้าใจไม่มีเนี่ยมันจะจืดได้ยอย่างไงก็ต้องดักต้องแสกันเลมันต้องใจันเป็นใหญ่กว่าสิ่งวงนี่แหละขอให้พิจารณาอย่างนี้ไม่ต้องมาพิจารณาอื่นใส่ ทำทั้งหลายนันมีในตัวเราหมดพอให้เชื่อแน่วแน่ลงในธรรมคำสคอนพุทเจ้าโอ้ธรรมนี้มีตัวของเราเองแต่ขึ้นเหนือแล้วใจจะไปที่ไหนทางใจทางใจธรรมมีตัวของเราหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้องหอบธรรมไปแต่เราไม่ดูธรรมของเราเลยมันจึงมาเห็นธรรม อันดูมาตรงนี้เราเห็นทําชัดเจนขึ้นมาแล้วอ๋อธรรที่นี่แล้วหมดไม่ไม่ต้องหาทาไม่ต้องยืมมนมีมีในตัวของเราแล้วหมดอยู่ในที่นั้นแหละจึงว่าขอให้ตั้งศรัทธาเชื่อมั่นเป็นที่นักพิจนารณาธรรมะก็จะไม่มีที่สิ้นที่สุดธรรมะที่มีในตัวของเรา อันนี้เป็นธรรมคำสองปธิจจทิ่ฐิในเทศนาไว้ทุกสูตรทุกคำพี่แสดงออกไปจากอันนี้มัดคือธรรมะอันเดียดนั้นอธิบายมาวันนี้ก็พอต้องสวรเกริเวลาเพื่อสการกเอาขอให้เชื่อมัน่นในธรรมของเราไม่จ้องอื่นไกลอะไรเอาเดียว่านั้นแหละ ือเชื่อมันในตัวของเราอ่ะกายอันนี้กับใจนี้เป็นธรรมเชื่อเท่านั้นแหะไม่ต้องเชื่อคนอื่นใจความคิดความนึกไม่ไม่มีถ้าเชื่ออันนี้ล้วไม่มีคิดแค่ส่งไปโน่นนี่ไม่มีท้งนั้นอ่ะใจเครื่องปิดธรรมอยู่แล้วมันอยู่ในทีน่นี้กายก็เป็นธรรมอยู่แล้วทิจนาจะเฉพาะกายของตัว ไม่ต้องพิจารณากายคนอื่นไม่พิ่าราจริงอื่นพิจารณาจริง่นในืมไม่เชื่อมันเป็นที่พิจาราลงคายนี่ให้เห็นเป็นดินอยาให้เป็นคนให้เห็น็นธาตด,ดินธาตุน้ำธาตลมธาต ด้วยจิตจริงๆไม่ใช่เห็นโดยสัญญาถ้าเห็นโดยสัญญานั่นมันไม่จิตนแน่วแน่เต็มที่ถ้าเห็นด้วยจิตจริงๆจังาละมันหายสงสัยไม่คิดส่งไปมาหน้าหลังทีนีนลงเฉพาะอันนี้เลยเมื่อเห็นแน่วแน่เต็มที่แล้ว เราเป็นธาตุทั้งสี่กายคนอื่นก็เหมือนกันสิ่งอื่นก็เหมือนกันเลยมหมดหมดต้องใส่ไม่ต้องพิจารณาอื่นแล่อ้า่างใดเลยหมด้องส่ทั้งเห็นแจ้ง,ปจงไงปจากปัญหาสดนี่แหละเห็นธรรมไม่ใช่เห็นอื่นแต่เห็นเท่านี้ก็เป็นเห็นธรรมแล้ว แล้วยาพีนาเลยอีกที่ทงสายทรงไปนั่นเนี้คือไม่คิตรงนี้ไดยก่อนมันก็ทรงไปจริงนะวงมดท่านเห็นแกงไปจากแล้วหมดไม่มีไม่มีคิดในสังสาย,ยา<ม>คิดแนวเนี่ยเป็นคิดเป็นที่เป็น,เ,นเอกะตาลง จิตที่เป็นเอกสัตว์ลมในเป็นของสําคัญเอกสัตว์ลมคือทวีปออลอมันเดียวคือได้แก่เห็นได้ของเราเป็นธาตุนั่นแหละเน่้ยเนี้ยเพียงเพียงตองบอยู่คงที่ไม่ตรงไปอื่นกระเชื่อมัน,นในใจของตราเองคันเชื่อมันอย่างนั้งงนแล้วคาะนี้ จะมีปัญหาถามอ่ะเห็นคนจะเป็นทาไทั้งหมดหรือถ้าเป็นอย่างนั้นเห็นคนจะเป็นท่าทั้งหมดหรือม,มันเห็นเฉพาะในใจขอนตนเองแต่ว่าสมมติบัญญัติมันก็ตามเรื่องนั่นแหละอยาก,กลัวเลยกลัวมันจะไม่เห็นคนมันต้องมีสมมติบัญญัติอยู่ปกติกันแหละ แต่ในใจมันแน่วแน่เต็มที่ท่านเห็นเป็นยังไงได้จะเห็นเป็นข้าทั้งหมดมนุษย์กัดทั้งโลกจะเป็นข้าทั้งหมดเลยเรียกไม่ถูกอย่าไปกลัวตัวเองให้มันเพลนลองดูแก่อนมันจะเป็นยังไงนีงเห็นด้วยตนเองนรอเ่าเอาล่ะจะนี้